มันเป็นยังไงวะ ไอ้พวกที่ชอบมาคอมเมนต์ว่าผีน้อยเนี่ย ว่ากูต่างด้าวบ้าง แรงงานผิดกฎหมายบ้าง กูก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเลยนะ คือบอกตรงๆนะว่า แรกๆอ่ะ เออ ยังพอเข้าใจอยู่ แต่เนี้ยมึงมาเม้นบ่อยละ เยอะด้วย มึงเป็นอะไรมาว่าคนไทยด้วยกันวะ ถามหน่อย แค่กูทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้ว จะบอกอะไรให้นะ แรงงานผิดกฎหมายหรือคนผีนะ ที่มาอยู่ในเกาหลีใต้อะ ไม่ใช่มีแค่คนไทยอย่างเดียวนะ มึงออกมาจากกะลาด้วยไอ้เหี้ย อุซเบกิสถาน ปากีสถาน อินโดนีเซีย เวียดนาม จีน โอ้โห ชาติพันธุ์ต่างๆ ไม่รู้กี่ประเทศนะ เป็นคนผีนะ ไม่ใช่มีแค่คนไทย แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมาบูลลี่แต่คนไทยเป็นคนผี คนผีมีแม่งไม่รู้กี่ประเทศกี่ชาติ แล้วคนผีนะมาอยู่ในเกาหลีใต้อะ มากกว่า 30-40 ปีแล้ว แรงงานผิดกฎหมายอะ ไม่ใช่เพิ่งมา โอ้โห แนะนำจังเลย กูรู้ว่าสอบมามันดีกว่า เออใช่ กูรู้ว่าสอบมายังไงมันก็ดีกว่าคนผีอยู่แล้ว ก็กูสอบมาไม่ได้ไง โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรของพวกมึงวะ แม่งไม่คิดจะเข้าใจเลย กูเหนื่อยอธิบายให้คนอย่างพวกมึงฟังเลย กูบอกตรง เฮ้ย พอนะ ไอ้เหี้ย หยุดได้แล้วนะ